นี่คือ Canon PowerShot V1 กล้อง Compact สายคอนเทนต์วิดีโอโดดเด่นภาพนิ่งดี ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเต้สรุปให้ฟังครับ วิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ถ่าย Slow Motion ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนกัน auto focus ไว้ใจได้กันสั่น ห้า แกนรวมเลนส์ด้วย ถือมือเดียวก็สบาย เพราะชุดฟังก์ชันทั้งหมดอยู่มือขวาหมดแล้ว ตัวเล็กเสียงไมค์คุณภาพดีแถม dead cat มาให้ในตัวกันลมกันฝุ่น พิเศษมีพัดลมในตัว แถมที่พิเศษกว่าก็คือมีสีให้เลือกมากถึง สิบสี่ รูปแบบสามารถจบหลังกล้องในงาน Professional ได้เลย หรือจะมี Log สามมาให้ grading สีต่อได้ นี่คือสรุปสั้นๆ สามสิบ วิ แต่ถ้าอยากดูเต็มๆ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ในเรื่องของดีไซน์หรือ detail ต่างๆที่เป็นภายนอกเนี่ยเราอาจจะขอ skip ไปก่อนในคลิปนี้ เพราะว่าทางช่องของเราหรือในเพจเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วตอนวันเปิดงาน สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจหรืออย่างง่ายเลยก็คือข้างบนซ้ายที่เป็นรูปตัว i นี้ ยังไงก็ลองไปดูกันได้ครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องการใช้งานของตัวกล้อง V1 ตัวนี้ แล้วก็ตัวเมนูที่เราได้ลองใช้งานวันนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวกล้องของเขาเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับกล้อง mirrorless ตัว อาร์ ห้าสิบ มากๆเลย เขาทำระบบมาได้คล้ายคลึง แล้วก็ใช้งานง่ายมากเหมาะสำหรับ user ใหม่ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขาจะจบอยู่ที่หน้าจอตรงนี้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเนี่ยให้เรากด Q เข้าไปเนี่ยทุกฟังก์ชันเนี่ยจะเหมือนกับ อาร์ ห้าสิบ หรือเป็น mirrorless ของ Canon ทั่วไปหมดเลย แล้วก็พวกระบบต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็จะ setting ได้ง่ายหมดเลย ไม่ว่ากระทั่งภาพนิ่งหรือวิดีโอ ความไวแม่นยำของการโฟกัสตัวเขาเนี่ยจากที่ได้ลองเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำมาก ถือว่าเชื่อถือได้ประมาณหนึ่งเลย เพราะว่าเขามีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยโฟกัสจิกตายกขึ้นมาเข้าตาเลย หรือจะเป็นบางจังหวะที่มีการหันหลังไป แล้วเราลองให้นางแบบหันหลังกลับมาเนี่ยก็จะเข้าตาอย่างเห็นได้ชัดเลย ถือว่าเชื่อใจได้มากทีเดียว มาดูเรื่องการใช้งานแบบภายนอกง่ายๆ ถ้าเราไม่ได้ overlay จากตัวหน้าจอตัวนี้ครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ขวามือหมดเลย เพราะว่าซ้ายมือของตัวกล้องเนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันอะไรให้เราใช้งาน แต่ต้องปรับตัวประมาณหนึ่งถ้าสมมติเคยใช้งานกับพวก mirrorless มาก่อน เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมี dial แค่ตัวนี้ตัวเดียวที่อยู่ขวามือ ซึ่งข้างบนจะไม่มี dial มีแค่ dial ปรับโหมดเท่านั้น แต่อีก dial หนึ่งที่พิเศษเข้ามาก็คือจะเป็น dial ที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งเขาจะใช้ได้เหมือนกับ dial ตัวนี้เลย ใช้ปรับ F หรือปรับ Speed Shutter ได้เหมือนกันอยู่ที่เรา setting แล้วก็มาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งาน ถือว่าเป็นตัวเรือธงของกล้อง compact ในตอนนี้ได้เลย เพราะว่าไม่มีกล้อง compact ตัวไหนที่ให้เยอะให้มาแน่นเท่าตัวนี้ ให้มาแน่นจนให้มาล้นนะครับ แม้กระทั่งฟังก์ชันง่ายๆ เช่น การเปลี่ยนโลโก้หน้าเปิดเครื่องอย่างนี้ เรามองว่ามัน <laughs> ไม่ได้จำเป็น แต่ว่าอาจจะมองว่าเป็นแฟชั่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ หรืออีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็น Night Display Night Display ที่อยู่ในกล้องพวกตัวใหญ่ ๆ ที่เป็นเรือธงเลยคือหน้าจอจะเป็นสีแดงที่เอาไว้มองตอนกลางคืน ซึ่งกล้องตัวนี้มันเป็นกล้องเซ็นเซอร์ตัวเล็กอะเราไม่แน่ใจว่าเขาใส่มาให้ทำไม เพราะว่าคงไม่มีใครเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายในที่มืดกลางคืนกลางป่า คงไม่มีใครได้ใช้แน่นอน มันในส่วนของเรื่องการ setting เมนูของการปรับ Image Quality ก็ใช้งานได้ทั่วไปเหมือนพวกกล้อง mirrorless ของ Canon แทบจะทุกตัวที่ไม่ใช่ตัวออกใหม่ ก็คือการ setting เหมือนเดิมหมดเลย ผมจะแชร์ประสบการณ์ในการปรับตัวสำหรับกล้องตัวนี้อย่างแรกก็คือจะเป็นการใช้งานมือเดียว ซึ่งปกติผมจะใช้งานมือเดียวนั่นแหละ แต่พอเป็นใช้งานมือเดียวที่ dial มันไม่ได้อยู่ที่นิ้วโป้ง หรือว่าที่นิ้วชี้สำหรับกล้อง mirrorless เนี่ยมันจะเป็นนิ้วโป้งที่อยู่ด้านล่างแทน ซึ่งผมเป็นคนมือค่อนข้างใหญ่ ถ้าจับกล้องตัวนี้ก็จะเหลือเหลือมาประมาณ สอง นิ้ว หรือถ้าสมมติจับดีๆก็นิ้วหนึ่งก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่พอที่จะให้ไปหมุน dial ตัวนี้ได้ เพราะว่าเราเป็นคนมือใหญ่ แต่ว่ามันมี dial อีก dial หนึ่งข้างหน้าที่ถามว่าสะดวกไหมก็ประมาณนึง แต่ว่าต้องใช้มือซ้ายในการหมุนแทนมือขวาหมุนเองอาจจะลำบากนิดนึง ส่วนที่เราชอบเลยเนี่ยก็คือเป็นปุ่ม M function M function เนี่ยจะใส่มาให้กับพวกกล้องตัวใหญ่ๆ full frame ของ Canon แทบจะมีทุกตัว ก็คือเราสามารถไป setting ตรงนี้หรือเลือกว่าเราจะใช้ฟังก์ชันไหนก็ได้ พอเรากดปุ่มนี้เนี่ยเราแทบจะ operate จากหน้าจอตรงนี้ได้เลยแทนที่เราจะมาต้อง operate ด้านหน้าแทน ซึ่งถามว่ามันสะดวกไหมสะดวกพอสมควรเลย เรารู้สึกว่าเรากดปุ่มเดียวเนี่ยแต่ว่าเรามีฟังก์ชันให้แทบจะทุกปุ่มที่เราใช้งานได้เลย แล้วก็มาดูสิ่งที่ต้องปรับตัวสำหรับเราอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นปุ่มเปิดปิดที่ปกติเราจะต้องปรับตัวคือเป็นปุ่มสวิตช์แบบปุ่มอย่างนี้ แต่ว่าปุ่มนี้มันเป็นปุ่มกดที่มันก็ใช้ง่ายนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงนิ้วชี้เราพอดีเลย คือค่อนข้างที่สะดวกต่อการเปิดปิดการใช้งาน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือที่เรารู้สึกว่ายังมีความหน่วงและความช้าอยู่บ้างก็คือ ปกติเราใช้กล้องที่เป็น mirrorless เนี่ยเราสามารถสับสวิตช์ปุ๊บแล้วยกขึ้นมาถ่ายได้เลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีการหน่วงที่เขาต้องยืดเลนส์ออกมาก่อน มันจะมีหน่วงจังหวะนิดนึงแต่ถามว่าหงุดหงิดไหมมันก็ไม่ได้หงุดหงิดมาก แต่ก็ไม่ได้ที่ว่ายกปุ๊บถ่ายได้เลย ซึ่งมันต้องมีความที่ถ้าสมมุติเรายกขึ้นมา มันก็ปุ๊บแป๊บหนึ่งสักเสี้ยววิ มันอาจจะทำให้เราพลาดบางโอกาสที่เราอยากถ่าย แล้วก็มาพูดถึงเรื่องการซูม การซูมของตัวเขาเนี่ยจะซูมได้จากนิ้วชี้ที่เป็นการซูมอย่างนี้ ตัวเลนส์ก็จะยืดหด เป็นการซูมไฟฟ้าที่ค่อนข้างนิ่ง อยู่ที่แรงนิ้วเราได้เหมือนทั่วไปว่าเราอยากให้เขาเข้าออกหรือช้าเร็วแค่ไหนเราสามารถใช้แรงนิ้วเราได้เลย ส่วนตัว F ที่เขาให้มาจากกว้างสุดก็คือ สองจุดแปด ส่วนแคบสุดที่เป็นระยะ สามสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดห้า แล้วก็พูดถึงเรื่องข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือที่เราสามารถใช้ได้ทั้งสองฟังก์ชันได้คือปุ่มชัตเตอร์เนี่ยปกติ Canon เนี่ยต้องอัดวิดีโอจากปุ่ม Record เท่านั้น แต่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกด Record วิดีโอจากปุ่มชัตเตอร์ได้เลย ซึ่งเรารู้สึกว่า Canon ใจดีกับเรื่องนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยเรากดชัตเตอร์ไปเนี่ยมันก็ค้างเฉยๆในโหมดวิดีโอ แต่ถ้าเป็นในโหมดวิดีโอแล้วเรากดชัตเตอร์ของกล้องตัวนี้เนี่ยเขาจะวิดีโอหรือ stop วิดีโอให้เลย แล้วเราก็จะมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เราชอบเลยนะ ก็คือพัดลมระบายความร้อนเนี่ยจริงๆเขาใช้ไปเนี่ยถามว่าร้อนไหมก็รู้สึกว่ายังอุ่นมือไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่พัดลมเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานตลอด ซึ่งเวลาเราลองถ่ายวิดีโอเนี่ยเสียงพัดลมที่อยู่ในเนี่ยไม่ได้มากวนในเสียงตรงนี้เลย จะมีก็แค่รู้สึกว่ามันร้อนอุ่นๆมือนิดนึงแค่นั้นเอง เราไม่แน่ใจว่าตัวพัดลมมันแรงแค่ไหน แต่เราได้ลองใช้ตัวกล้องเนี่ยมาทั้งวัน ตั้งแต่เช้าเลยหกโมงจนถึงประมาณเที่ยงๆหรือบ่ายๆเนี่ยยังไม่ได้ฮีทให้เราเห็นเลย เรารู้สึกว่าค่อนข้างดีมากกับการระบายความร้อนของตัวนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยในเรื่องของเมนูภาพนิ่งและวิดีโอเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแปลกอย่างหนึ่งก็คือในเมนูของภาพนิ่งเนี่ยที่เป็นการเข้าไป setting เมนูเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับได้น้อยประมาณหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับวิดีโอที่ Setting ได้ละเอียดกว่า เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยเขาทำมาให้เพื่อที่จะเป็นกล้องวิดีโอ vlog อยู่แล้ว และที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือในโหมดของ เอส ซี เอ็น เนี่ยถ้าเป็นของภาพนิ่งเนี่ยถ้าเราเปิดดูแล้วลองเปิดดูในโหมดภาพนิ่งเขาจะมีให้มาให้เลือกถึง แปด รายการ แต่ถ้าปรับไปที่ของตัววิดีโอเนี่ยมีแค่ สาม รายการเอง ซึ่ง เราเราแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาให้น้อยมาขนาดนี้ หรือแม้กระทั่งโหมดที่เป็นฟิลเตอร์เนี่ยของวิดีโอเนี่ยมีมาให้แค่ ห้า รายการ แต่ถ้าปรับไปที่ภาพนิ่งเนี่ยเขามีให้ สิบ รายการ ซึ่งมันเหมือนขาดขาดเกินเกินบางอย่างอาจจะไม่ได้ใช้ แต่ก็เหมือนเขาอัดแน่นมาให้เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นตัว compact เรือธงตัวใหม่ของเขาอะครับ ก็ว่ากันด้วยเรื่องของวิดีโอของตัว PowerShot V1 ตัวนี้นะครับ ตัวเขาเนี่ยจะถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แต่สามารถทำ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ได้ แต่ว่าจะเป็น หกสิบ เฟรมที่เป็น crop ซึ่งตัว crop ของเขาเนี่ยเซนเซอร์เขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว แต่พอ crop แล้วจะใช้ไม่ถึง หนึ่ง นิ้ว แต่ถามว่ามีปัญหาไหมเราไม่รู้สึกว่ามีปัญหานะ การใช้งานของเขายังใช้งานได้ดีโฟกัสได้ดีโฟกัสจิกตาเหมือนเดิม เอ ไอ ก็ใช้ได้ smooth ปกติเลย แล้วก็ตัว Full เอช ดี เนี่ยสามารถถ่ายได้มากสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ก็คือสามารถเอาไป slow ในกล้องได้เลย พอเราถ่ายออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเขาทำ slow มาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือสามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปทำ slow เอง ส่วนในเรื่องของการ slow motion เนี่ยกล้องเนี่ยจะไม่ได้ตัดฟังก์ชันใดๆของเขาออกเลยนะ ยกเว้นเสียง ส่วนเรื่องการโฟกัส การทำสี การใช้ฟิลเตอร์ หรืออะไรพวกเนี้ยก็ยังใช้ได้ครบเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ในเรื่องของวิดีโอเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยเราก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ็น ดี filter ซึ่งในกล้องตัวนี้เขาใส่ เอ็น ดี filter มาให้ถึง สาม stop เราสามารถกด on แล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ว่ามันจะมีความงงๆอยู่ที่ว่าสมมุติเราใช้งานเนี่ยเราจะไม่ได้สามารถเซตอะไรได้เลย มันจะมีแค่ on กับ off แต่มันจะมีเรื่องของ auto เนี่ยซึ่ง auto นี่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ลึกขนาดไหน เพราะว่ามันจะใช้ได้แค่โหมดของ High Frame Rate เท่านั้น ถ้าปรับเป็นโหมดธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่ on กับ off เลย ไม่สามารถใช้ auto ได้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องตัวกันสั่นของตัวกล้องตัวนี้กันต่อ ตัว V1 เนี่ยก็จะมีการสั่นในรูปแบบของกล้อง Canon ทั้งหมดที่มีเลย On Enhance แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มีเพิ่มเข้ามาในตัวนี้ก็คือ Subject Tracking ไอ เอส ซึ่งมันเป็นระบบ ไอ เอส ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาให้กับตัวนี้ตัวเดียวตัวอื่นยังไม่มี มันเป็นระบบการสั่นที่ทำงานร่วมกับตัว เอ ไอ Focus ที่ถ้าสมมติเราเปิดตัว Subject Tracking ไอ เอส เนี่ยเขาจะ tracking ตัวหน้าหรือสัตว์ที่เราเปิดอยู่ตอนนั้นอ่ะให้อยู่ตรงกลางเฟรมตลอด โดยที่ตัวส่วนบนหรือส่วนล่างหรือส่วนขอบเนี่ยก็จะไม่ได้โดนบิดเบี้ยวจนเกินไปเหมือนตัว Enhance คนที่เป็นสาย Vlogger ทำงานคนเดียวเนี่ยเราว่าน่าจะถูกใจในระบบตัวนี้มากๆ พอพูดถึงเรื่องวิดีโอแล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องเสียงกล้อง V1 ตัวนี้เนี่ยเขาได้ใส่ไมค์มาให้ซึ่งไมค์เนี่ยค่อนข้างรับเสียงได้ดีมากซึ่งเขาจะมี Dead Cat เนี่ยใส่กับตรง Hot Shoe กันลมกันเสียงไมค์ของเขาเสียงค่อนข้างดีแม้ว่าเสียงข้างนอกเนี่ยจะ ambient เยอะขนาดไหนเขาก็จะเก็บเสียงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยได้ค่อนข้างละเอียดระดับหนึ่งเลยแล้วรวมไปกับการใส่ Dead Cat การที่มีลมหรือเสียงภายนอกแรงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเข้ามาขนาดนั้น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้กล้องมาใหม่ เพิ่งใหม่แกะกล่องเลยดูดิ
แต่ที่น่าเสียดายสำหรับการเก็บเสียงตรงนี้คือเขายังรองรับได้แค่ สิบหก บิต ยังไม่สามารถรับ ยี่สิบสี่ บิต เหมือนกล้อง Canon ทั่วไป แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของสำหรับเจ้ากล้องตัว V1 ตัวนี้ก็คือสีซึ่งเขาใส่มาให้ถึง สาม รูปแบบ ในรูปแบบแรกเนี่ยก็คือ Picture Style ของเขาที่มี Canon ทั่วไป อีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่เอาใจสาย Cinema หรือสายเกรดสีก็คือใส่เป็น Log สามเข้ามาและอีกหนึ่งอย่างที่เป็นอย่างใหม่เลยสำหรับกล้องตัวนี้ก็คือ Color Filter ที่ใส่สีมาให้ทั้งหมด สิบสี่ สี ซึ่งเป็น สิบสี่ รูปแบบที่คล้ายๆกับเราใส่ LUT ไปในกล้องเองได้เลย เรามองว่ามันมีรูปแบบในการเล่นของตัวกล้องเนี่ยเพิ่มเติมอีกมาก เรารู้สึกว่าเราเล่นกล้องตัวนี้สนุกมาก เพราะว่ามันมีบางสีที่เราชอบ แต่ที่น่าเสียดายเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของ filter color เนี่ยเขาใช้ได้ในแค่โหมดของวิดีโอ ไม่สามารถเอาไปใช้ในโหมดภาพนิ่งได้ คือถ้าตัวนี้เอาไปใช้ในโหมดภาพนิ่งได้เนี่ยมันน่าจะถ่ายรูปสนุกกว่านี้ แล้วก็มีอีกสองฟีเจอร์เนี่ยที่ตัวกล้องนี้ใส่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าได้ใช้กับกล้องตัวนี้แน่นอนก็คือ Smooth Skin Movie ก็คือคล้ายๆกับเหมือนโหมด Beauty ในโทรศัพท์ ซึ่งตัวเขาเนี่ยสามารถปรับได้ ห้า ระดับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากให้มันดู smooth ขนาดนั้นก็มาปรับระดับในนี้ได้มีถึง ห้า ระดับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ใส่มาให้ในตัวนี้ แล้วก็มีในกล้อง Canon อาร์ ห้าสิบ ก็คือเป็นโหมดของ Close Up Demo ก็คือคล้ายๆโหมดรีวิวสินค้า ถ้าเราบล็อกอย่างนี้แล้วเรายก สินค้ามาข้างหน้า เขาก็จะจับโฟกัสตัวข้างหน้าเลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีกล้องไม่กี่รุ่นอย่างนึกออกก็คือ อาร์ ห้าสิบ เนี่ยที่มีแน่ๆแล้ว แต่ว่าเขาใส่มาในกล้องตัวนี้ด้วย ในเรื่องของภาพนิ่งเนี่ยเราบ่นกันมาเยอะมากแล้ว แต่มันก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยยังสามารถถ่ายได้ สามสิบ เฟรมต่อหนึ่งวิ ก็ถือว่ายังได้ใช้นะกับ สามสิบ เฟรมที่เราอยากถ่ายอะไรรัวๆ หรือเป็นภาพธรรมดาเนี่ยเราก็ได้ถ่ายมา เราก็รู้สึกว่าก็ยังให้ความรู้สึกเป็น Canon อยู่มาพูดถึงเรื่องแบตกันต่อ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยก็ยังใช้แบตรุ่นเดิมเลยก็คือ แอล พี อี สิบเจ็ด แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเป็น แอล พี อี สิบเจ็ด ที่แถมมากับ V1 ที่หน้าตาไม่เหมือน แอล พี อี สิบเจ็ด ซึ่งปกติเขาจะมีด้านหนึ่งที่เขียนว่า แอล พี อี สิบเจ็ด เลย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำมาหน้าตาแบบนี้ ซึ่งตัวนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาไม่ได้แถมแท่นชาร์จมาให้ในกล่องกล้องราคาขนาดนี้ ถ้าไปเทียบกับ อาร์ ห้าสิบ ตัวธรรมดาเนี่ยเขายังมีการแถมแท่นชาร์จของ อี สิบเจ็ด มาให้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถเสียบชาร์จกับตัวกล้องได้เลย โดยการเสียบ Type C เข้ากับตรงนี้ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับ ก็คือเขาสามารถชาร์จได้ แต่ไม่สามารถชาร์จได้ใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานมาก เราแค่ชาร์จให้เต็มแล้วเราก็ออกไปลุยได้เลย จากที่เราได้ใช้มาทั้งวันเนี่ย มันก็ไม่ได้หมดง่ายขนาดนั้นหนึ่งก้อนที่เราใช้วันนี้เนี่ยเราเริ่มใช้ตอนประมาณหกโมงเจ็ดโมงใช้มายาวถึงเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยเปิดบ้างปิดบ้างถ่ายวิดีโอซะส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่งมาหมดประมาณเที่ยงนิดๆเรารู้สึกว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างยาวเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาสรุปสำหรับเจ้า Canon PowerShot V1 ตัวนี้ เรารู้สึกว่าเป็นกล้องที่เป็นมิตรสำหรับมือใหม่มาก ๆ แล้วก็เหมาะสำหรับสาย content creator มาก ๆ เช่นกัน เพราะว่าตัววิดีโอของเขาเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่าย ปรับอะไรง่ายหมดเลย setting ง่าย ไมค์หัวกล้องก็ดี หรือเราจะเอามาติดไมค์เพิ่มเนี่ยก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เพราะว่ามีพอร์ตทั้งไมค์แล้วก็หูฟังเอาไว้ overlay เองได้เลย เอช ดี เอ็ม ไอ Micro ก็มีมาให้ สามารถนำไปไลฟ์หรือไปต่อจอมอนิเตอร์เพิ่มเติมได้เลย ครบจบในตัวเดียว ใดๆแล้วก็คือ Canon PowerShot V1 เนี่ยเหมาะสำหรับใช้งานไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก๋าหรือสาย Content Creator ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe หรือกดไลค์เพจ EC Mall เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ หรือถ้าอยากเจอผมก็เจอได้ที่ EC Mall สาขาซีคอนศรีนครินทร์แล้วก็วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ